มากินข้าวพี่น้องหลังจาก
จ้า
เดินแบบเรียบร้อย
จ้า แล้วก็จะมาทานอาหารค่ะ
ภารกิจ จ้ะ
ร้านเจ๊หน่อยอะไรนั่นน่ะนะ
ภารกิจเดินแบบ เรียบร้อยกันเลยสีมาไป
เจ๊หน่อยตำตะพึดตะพือค่ะ
ไปเดินไปมันแดด
สวยเลยค่ะมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้ต้อนรับแขกบอกสวยเนาะเธอ สวยแบบ สวยนะนี่ก็สวยกันล่ะค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านอาหาร
เจ้าของร้าน เจหน่อยตำตะพึดตะพือ
เจ๊หน่อย คนสวยตำตะพึดตะพือ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาซิมเด้อบ้านี่จ้า มาซิมน้ำกันพี่น้องตำตะพึดตะพือ
จ้า
จ้ะ
เป็นเลยค่ะ
ไป ไปตะขึ้นได้บ่ละไทยเฮา
ได้ค่ะ
หือสินกันเด้อ
แต่ผู้สวยๆสวัสดีค่ะแต่คนสวยๆเนาะค่ะเนาะ
บ่หมายหมายถึงว่า
วันนี้มาแบบ
จ้ะ อืม พี่น้อง เจ๊หน่อยตำตะพึดตะพือเด้อพี่น้องมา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 พี่น้องมา
ไม่เลย
นี่พี่น้อง มา กินข้าว มากินข้าวเที่ยง อยู่ทางพี่แหละทางบ้านเจหน่อยพูนเจ้าของร้านเพิ่น
อีก
อ่าร้านเจหน่อยพี่น้อง ทีมงานเฮามือนี่ก็มา เดินแบบ จ้ะ มาเดินแบบกันมา มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง
พอแล้วเบิ่งก่อนก็ว่ามันงามอยู่
อันนี้ก็เป็นชุดประจำตำบลเฮาสี สีส้มพี่น้อง มื้อนี้เฮามายี่สิบคนพี่น้อง เฮากินข้าวเฮากินข้าวเจ้าบ่มื้อนี้เฮา มื้อนี้เฮาเป็นอ่าไทย
มันจะมาเลี้ยงจำไอ้ก็บ่จำดอกเอ๋เล่าหั่นบ่ว่าง
เฮาเป็นคนภาคกลางจักหน่อยพี่น้องวันนี้
ยากก็ยังง่าย
เป็นข้าวเจ้านะคะ
เล่าบ่ว่างเอ๋
นี่พี่น้อง ปาดโถข้าวมันกัน หิวข้าวแห้งแห้งพี่น้อง นี่
แล้วตีนะ
ข้าวเจ้า
ตี
จ้ะ
อืมลูกนะลูกยังหิวนะ
อืม เดี๋ยวรอสักครู่มื้อนี้แม่นเจ้ายังมากกับแซ่บเบิดมื้อนี้
กินทาโลด เออ
เพราะว่าหิวข้าว
จะมื้อเช้าเนาะ
จ้ะ พากันอ่าเดินทางตั้งแต่ตีสามพี่น้องมาแต่งตัว
สิบแปดจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวเห็นทั้งหลังหรือว่ามันฝรั่งเนาะบ่ได้แท้กับคนไทยกับเป็น
พากันเอาหยังใส่สีผมคืองามเด้อลูกมี่แม่
อืม ว่ามันฝรั่ง
เออจะว่าลูกลูกมี่ก็ได้สีผมงามแง่งเลย
อืม
ยอมไม่ไหมหมอพอถอดถอด อนุญาตถ่ายรูปได้นำบ่
ได้จ้าได้จ้า
คือจัดใส่ดี
อันอันนี้ก็ขออนุญาตอันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายในเด้อค่ะ
ถ่ายเลยค่ะ
จ้า ถ่ายเลยค่ะ พวกนี้มักโซเชียลคืออย่างเป็น บ่มีผู้ใดเป็นอย่างหรอกที่เนาะย่านอยู่บ่
มีผู้ใหญ่บ้าน
เนาะ
เอิ้นเพิ่นลงมา
ได้พี่น้องได้ เนาะ
มีหอดมีหอดเพลง
คือสิบ่อันตรายดอกตี
พิเศษกันเองอันเนี้ยเป็นพี่น้องเฮา
เออ เป็นพี่น้องเฮาขาดตกบกพร่องหยังเฮาบอกเพิ่นได้บ่
แม่นได้เบิด
อ๋อ ร้านเปิดทุกมื้อบ่จ้าหรือจังได
ค่ะ
เปิดทุกมื้อ
เจ๊หน่อย
เจ๊หน่อยตำตะพื้นตะพื้น
ตะพือตะพือ
ตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงเนาะ
เปิดแต่สามโมงหอดแล้วแต่สีนั่ง
อ๋อไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วแต่สินั่งพี่น้องบรรยากาศเพิ่นก็ดีดีมีข้างนอกนำแล้วก็มีห้องแอร์นำเนาะ มีข้างนอกนำบ่ มีพี่น้องข้างนอกก็มี แล้วก็ห้องแอร์ก็มี ตำคำว่าตำตะพึดตะพื้อนี่ก็คือตำแบบตำหยังก็ได้พี่น้อง มีทุกอย่าง
มาทุกเมืองค่ะ
บ่ได้รางวัลจากไสแน่เนาะ
กาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดได้หมดทุกเมือง
ไปแข่งมาแล้วบันดอก
สั่งตำหยังสั่งเอาได้ตำบ่ทันได้สั่ง
เปิดมาจักปีแล้วเนาะ
ไม่ตำแล้ว
เปิดห้าหกปีแล้ว
โอ้ตำ
นี่เป็นคนเสยังเบาจักเลยเนาะ
คนสู้กันบ้านแม่นหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เปิดหาหกปีแต่ว่าไปขายน้ำหนักก็สามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อประสบการณ์สามสิบกว่าปีแล้วในการประเภทตำทั้งหลายแหล่นี่บ่
มีทุกตำมีทุกอาหารค่ะ
ตำ
ได้รางวัลทุกอาหารทุกประเภท
อืมรับรอง โอ้ยรับรองความแซ่บเนาะ รางวัลเพิ่นเต็มอยู่พี่น้อง
ถ่ายรูปเรื่องนี้ก่อน
ทายเรื่องไหน
มาถ่ายรูปก่อนผู้ใดมาก่อนถ่ายก่อน
เฮาบ่เอาทางอันพาม่านบ่เพื่อนเฮาบ่หันไปทางปุ่นบ่พาม่าน เฮาเอาฉากทางใด
เวที
มันก็สิ
เอา
มันก็สิบังคือเก่าตัวเนาะ
เอาเวทีอยู่แล้วก่อน
อืมอ่ะ เก็บภาพจักหน่อยก่อนพี่น้อง ขออนุญาตเก็บภาพจักหน่อยก่อน เมนูเฮาก็จะมีต้มยำ ต้มยำปลาเมนูชอบของคุณนายเพิ่นตัวนี้ ของประธาน
เบลวะนี่
อันนี้เมนูคนชอบที่สุดเลยนี่ ปลา ข้าวสวย
แล้วแม่เข้าไป
ๆแล้วก็ อันนี้น่าน่าจะเป็นตำเอาเลยค่ะเอาเลย เป็นอย่างก่อน
เอาเอาเขาซ้ำไหนจ้า
ว่ามันสิอยากได้หลายอยู่บ่
บ่จ้า
มันเป็นหูบอยากหิวอยู่เด้
อยากหิวก็
จ้าพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เมื่อนี้หิวเข่าวเสียวบักย่างเยอะเลยพี่น้อง
กินกินเลยได้ตลอด
เอาแต่สิอิ่มพุ่นแล้วบ่อิ่มก็สิบ่เศร้าตัวเนาะ
มวยบ่เจ้าหัวหน้ากันบ่อิ่ม
อืม ก็สิกินให้อิ่มพุ่นแล้ว
มันก็จะขึ้นนั่นมาก
จ้า เพิ่นว่า
ใหญ่เลยเด้อ เลี้ยงไว้ห้าตัวก็ได้ร้อย ฮะ ถ้าหมูกับน้ำโตเลย
ต้มยำปลา
ไปซื้ออยู่เงี้ยเขาบอกเย็นที่ศูนย์เมื่อไหร่กัน
อืม ไปเลยจ้ะ ตักเลยเด้อ อามาไม่ซุ่มตัวเจ้าก็ยกไก่แท้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเสิร์ฟอีกเนาะ อันนี้ปลาช่อน ต้มยำปลาช่อนเนาะ
อุ้ยปลานิลจ้า
เว้าผิดพี่น้อง
ปลานิลค่ะปลานิล
ปลานิ่นพันนะ ต้มยำปลานิล ตัวใหญ่ว่าเป็นปลาช่อน
น้ำ เจ้าบ่าว นะ
อีหยังมากกะสิกินซะก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ มันหิว หิวมากเลย
อิหยังมากก็สิกินอันนั้นตัวก่อนมาหิวเนาะ
จ้ะ
รุ่นคนหมายถึงว่า
กินก่อน พัก จานพัก มีถั่วมีแตงกวา ผักกาดขาว ผักบุ้งพี่น้องเป็นจังไดน้อแซ่บบ่ หิวข้าวพี่น้อง เอ้าอันอันนี้เป็นต้มยำทะเลบอกคือเป็นกุ้ง ลูกปลาคือกัน
เลยโรงเรียนศรีอรุณมาเลี้ยวขวา
เฮ้ย
มันจะมีไว้มันจะมีป้าย เลยโรงเรียนศรีอรุณมา
จ้า
เลี้ยว
ขอบคุณมากกินน้ำกันพี่น้อง
เจ๊หน่อยสวัสดีมาก
หายากบ่ร้าน บ่
ไปมันใหญ่อยู่
ที่โอ้แสดงว่ามาดูแล้ว
เที่ยวไก่ที่เดียว
อ๋อ
ทานไป
อ่ะซิมก่อนพี่น้อง
แล้วก็ตำบักฮงแนวมันแซ่บตำส้มตำยุจ้าแล้วคนแล้วคนตำ
อืมแซ่บดีอีหลี นัวดีพี่น้อง แซ่บแซ่บ ต้มยำเพิ่น สมเพิ่นได้แชมป์อยู่เพิ่นได้รางวัลอยู่แซ่บอีหลี
นี่เลยตัวแม่
มันไม่กินแต่มัน
อืมอืม อันนี้ อันนี้ตำไทยบ่
ตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็มพี่น้อง หน้าตาน่ากินเลย
อยู่หันก่อนก่อนแล้วมันก็มาอยู่หัน พ่อแม่
อาจจะหน่อยกัน
มื้ออื่นบ่เฮาจะได้ไปซ้อมฟ้อนนี่บ่โอ้ยตายแอแลย้ายบ้านไป
แม่
หืม เอาคือว่าตลาดบ้านสะอาด
มามากินของกันพี่น้อง
ได้ได้ไปทางนั้นได้ไปได้ตำไป
ได้แล้วจ้ะ ได้สามแล้วสั่งจักอันสั่งอย่างละจักอัน อย่างละสี่แสดงว่านี่อีกจานหนึ่งเนาะ
อย่างละสี่
คือณเวลานี้คือหิวเสินเด้พี่น้อง อีหยังมาก่อนต้องเบิดก่อนปานโต๊ะจีนเนาะรถบัด
อืม
แต่ว่าอาหารเฮา
แต่
ได้เหลือพุ่นเนาะ
ปีสี่พุ่นเนาะ
อาหารเฮาก็สิคอยทยอยมากพี่น้อง มีหม้อไฟ มันมาทีหลังพี่น้อง
บ้านไม่ได้
เอามาให้เด้อค่ะ เอามาให้แม่น้ำแม่เด้อค่ะแม่กำลัง เอามาให้
ถึงไง
คุณน้อยนี่ของนั่งก่อนนะลูก ลาละไอ้ไอ้นั่นเก้าอี้ละไอ้
ร่องได้เลย
แก้ละแก้แก้ลงทางนั้นโอ้ยอันนั้นไม่ใช่แก้ กำลังมาทางที่ใช่ไหม
กับลาบแซ่บ
แซ่บ ว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่อยากจะสู้ปานใดวะ
แต่ว่าอยากแซ่บทุกแนวอยู่ สมเพิ่นได้รางวัล
ลองเบิ่งแล้วเนาะ
อยู่ จ้า
แต่ปีหา
อืม
แน่นท้องจ้า
อิ่มแล้วพี่น้อง
แน่นท้องเลยค่ะแซ่บ
เป็นไดแซ่บบ่ confirm ว่าแซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้ะ
แซ่บพี่น้องมีแต่เมนูแซ่บ
สองตัว
ๆแซ่บจ้ะ
มุดน้ำนี่นี่ไม่ใช่
ลูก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 ๆหามบ่อิ่มเด้อพี่เขา
สองตัวมุดน้ำนี่นี่นะ พ่อละ
แนวแซ่บอันดับแรกก็คือ ลาบกุ้งพี่น้อง ลาบกุ้งแซ่บแซ่บ มียำยำกระเบิด อันนี้ตำลาวพี่น้อง
แม่นอยู่เจ้าส่งส่งไข่อยู่เจ้ากินยาด้วยเมียนี่เจ้าจะบ่ได้ซ้อมฟ้อนที่มื้ออื่น
ตำลาวตำไทยอันนี้ลาบเป็ด ลาบกุ้งแซ่บคักพี่น้อง อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง
มีอาการแบบนี้ก็ไปนั่งสองเข็มอยู่กรุงเทพ
ทีมงานเฮาค่ะ อิ่มหนำสำราญแล้ว หาไปแล้วค่ะ